สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานฉาบปูนนะครับแล้วก็จับเสียมที่บัวขยักหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวติดตามผมมารับชมได้เลยครับ สวัสดีครับห่างหายกันไปหลายวันครับ ก็ติดภารกิจนะครับในการดูไซต์งานแล้วก็ ทำแบบให้กับลูกค้าอยู่นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำการตีเส้นนะครับหน้าบ้านนี้เราจะติด เป็นหินกาบนะครับพอเราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำเป็นลวดลายเอาไว้นะครับเพื่อที่การติดของปูนกาวเราจะได้แน่นนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างจงก็จะทำการขูดนะครับส่วนช่างตามนะครับก็กำลังฉาบนะครับ ฉาบด้านนอกนะครับภายนอกภายในเราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเหลือแผ่นแค่หน้าบ้านนะครับแล้วพรุ่งนี้ทำโซนด้านข้างบ้านนี้ก็เสร็จงานฉาบของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจับเสียมนะครับเดี๋ยวไปพาไปดูช่างไก่นะครับจับเสียมนะครับตอนนี้กำลังโบกปูนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเส้นเชือกสองเส้นนะครับ มีชิ้นเชือกด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นบัวขยักที่เราทำการหล่อเองขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำการฉาบปูนหลังจากนั้นก็จะให้ช่างสันมาติดบัวนะครับเพื่อความสวยงามนะครับส่วนท่อไฟกิ่งก็อยู่ด้านข้างช่างไก่ตรงนี้นะครับ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนด้านในครับช่างเข้มก็กำลังทำการก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐหน้าบ้านครับนี่ เป็นบัวขยักตัวเล็กนะครับ เป็นงานเสียมของช่างไก่ครับ จับเสียมนะครับเพื่อที่จะทำการฉาบปูนนะครับ ส่วน เคเบิลครับเราใช้เป็นลวดไม่ใช่ลวดนะครับเป็น อาร์ บี เก้ามิลนะครับดึงขึ้นไปนะครับ ติดกับตัวเสนะครับเพื่อดึงความแข็งแรงของคานของเราไว้ด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้ครับทีมงานก็กำลังทำการล่อนนะครับเป็นทรายแรงนะครับเป็นทรายแรงละเอียดนะครับ ด้านนี้ทีมงานก็กำลังฉาบนะครับ ฉาบแต่งผิวนะครับ เดี๋ยวเราฉาบเสร็จแล้วก็เรา ทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับเพื่อความสวยงามนะครับพรุ่งนี้เราจะฉาบด้านข้างนะครับ ฉาบด้านข้าง ถ้าฉาบเสร็จก็ สวยงามนะครับ ฉาบเสร็จสวยงามก็จะมาแต่งวงแต่งบัวกันนะครับ เพื่อความสวยงามของตัวบ้านนะครับหลังคาของเราก็เป็นมุกสามช่องหรือว่าสามเหลี่ยมนะครับมีตะเข้อยู่สี่ ตะเข้นะครับตะเข้สันนะครับนี่ สวยงามนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับ งานก่อสร้างวันนี้หรือว่างานฉาบปูนจับเสียมวันนี้นะครับ นี่ก็ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับส่วน บันไดนะครับจากสามขั้นนะครับคุณแม่ ขอเป็นห้าขั้นครับเราก็จะแบ่งขั้นมาอีกสองขั้นนะครับก็เพิ่มความสูงของลูกตั้งนะครับ นี่เพิ่มเข้าไปอีกแต่ว่าลูกตั้งจากสิบห้าก็จะเหลือประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะครับประมาณสิบเซนนะครับห้าขั้นนะครับ เพราะว่าจาก จากระดับศูนย์ศูนย์ไปถึง เฉลี่ยงนะครับจะอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ก็จะอยู่ที่สิบเซนพอดีจะมีอยู่ห้าขั้นนะครับแล้วก็ต่อบล็อก นะครับบล็อกวางกระถางวางสิงเอาไว้ต่อมาอีกนะครับประมาณหกสิบเซนนะครับ เราจะทำที่หลังนะครับทำที่หลังแปลงเก็บที่หลังนะครับ นี่เป็นงานฉาบ ด้านข้างบ้านนะครับที่เราฉาบเสร็จไปเมื่อวัน ก่อนนะครับ นี่ เป็นผิวปูนฉาบสวยงามนะครับเป็นปูนสดนะครับ ส่วนราง น้ำนะครับฝนตกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไหลดีเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาค้างในตัวรางนะครับ ก่อนเราส่งงานให้กับลูกค้าเราต้องดูรางน้ำตรงนี้ด้วยนะครับว่ามีเศษวัสดุอะไรไปค้างไว้ อยู่ด้านในหรือเปล่านะครับก็จะทำให้น้ำมันติดตรงเศษที่เราปาด กระเบื้องนะครับ มันอาจทำให้น้ำเนี่ย ล้นรางน้ำฝนเราได้นะครับ ตรงตะเข้รางตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ ฉาบปูนนะครับนี่มาดูปูนฉาบสดๆของเรานะครับ นี่ เราทำเป็นร่องเอาไว้นะครับ เพื่อระบายความร้อนหรือว่าการเคลื่อนตัวของ ปูนผิวปูนฉาบเราด้วยนะครับเพราะโครงสร้างมีการเคลื่อนตัวแล้วก็มีการ ยืดหดตัวของงานคอนกรีตนะครับเพราะว่าไอ้เจ้านี่มันเป็นมันเป็นสารเคมีนะครับนี่เป็นสารเคมี ส่วนตัวนี้ครับเราต้องทำไว้แบบนี้นะครับ ฉาบฉาบหยาบๆเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำการติด เป็นปูนกาวนะครับเราจะติดหินกาบนะครับติดหินกาบ หน้าบ้านนะครับ นี่ก่อนที่จะออกมาสวยงามเหมือนเมื่อกี้นะครับเหมือนทางนี้ก็จะฉาบแบบนี้เลยนะครับนี่ช่างตามกำลังทำงานฉาบนะครับ ฉาบแล้วมาแต่งปั่นปั่นน้ำลงฟองแล้วก็ใช้ไม้กวาดในการกวาดให้มัน เม็ดทรายที่มันโผล่ขึ้นมานะครับให้มันละเอียดนะครับนี่พอปาดเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่เม็ดทรายที่ ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผิวปูนฉาบของเรานะครับ ถ้าฉาบได้แบบนี้ก็ไม่ต้องสกิมนะครับ เพราะค่าสกิมมันแพงมากนะครับหลังนึงก็สองสามหมื่นเลยนะ ค่าแรงค่าของนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศการทำงานวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศงานฉาบปูนและงานจับเสียมนะครับเราฉาบปูนหน้าบ้านวันนี้ ส่วนนี้นะครับส่วนด้านหลังผมมีคงเสร็จแล้วนะครับเหลือให้ช่างไก่จับเสียมบัวขยักตรงนี้นะครับเราก็สามารถฉาบเสาโชว์แล้วก็ฉาบผนังบังตาได้นะครับหลังจากนั้นครับพรุ่งนี้ครับเราจะฉาบด้านด้านโน้นนะครับด้านข้างบ้านนะครับก็จะแล้วเสร็จในการงานฉาบปูนนะครับ step ต่อไปก็จะเป็นงานฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดาน ภายในภายนอกแล้วก็งานปูกระเบื้องนะครับในงวดต่อไปงวดนี้เรามีงวดงานที่งานทำโครงสร้างหลังคามุงหลังคาแล้วก็งานฉาบนะครับนี่แล้วเสร็จเราก็จะส่งงวดที่สามให้กับธนาคารได้นะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่เพื่อ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆจากของเรานะครับจากทีมงานเรานะครับฝากไปด้วยกันนะครับหรือท่านต้องการที่ให้ผมไปสร้างบ้านให้ก็ติดต่อทักแชททาง Messenger ได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ